อันยองสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Starseed Asnia Trigger นี่ครับ ก็เป็นเกมจากค่ายของ com2us นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการนะครับ สำหรับทางของ Store เกาหลีนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เป็นแนว Turn Based นะครับ RPG สะสมตัวละครสาวๆสวยๆเนี่ยนะครับแบบบึ้มๆคือลือเงี้ยนะครับผมเอาไว้ในทีมเรานะครับหรือว่าเป็นคอลเลกชันเรานั่นเองนะครับผมก็ เกมนี้นะครับผมต้องบอกว่าภาพเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็มีระบบน่าสนใจหลายๆระบบด้วยนะครับผมอ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูนะครับในเรื่องของตัวละครนะครับ ตัวละครจะอยู่อันแรกเลยนะไอคอนข้างล่างนะครับ อันนี้คือเป็นตัวละครที่ผมมีนะครับ ซึ่งตัวละครที่แจกเนี่ยจะมีอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะมีอยู่ 1 ตัวนะครับ2ตัวนะครับ3ตัวประมาณ3ตัวนะครับ พูดว่าแจกได้ไหมตัวนี้ได้จากการเปิดกาชาครั้งแรกนะครับ ที่ทุกเกมเลยต้องมีอยู่แล้วนะครับ เปิดกาชาครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เป็นตัว SSR ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตัวนี้แจกนะครับ2ตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวละครตัวนี้นะครับ ผมได้จากการ reroll เกมนี้มี reroll ด้วยนะครับผมอ่ะนะครับ ส่วนการเปิดกาชาครั้งแรกเนี่ยเราต้องเล่นด่าน เนื้อเรื่องนะครับ 1-2 นะครับ จากนั้นเขาจะให้เราเปิดครั้งแรกนะครับ1ใบแล้วก็พร้อมกับปลดในเรื่องของการต่อสู้แบบ auto ด้วยนะครับพูดถึงการต่อสู้แล้วก็มาดู gameplay กันนะครับ จะอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นด่านในเรื่องให้เราเล่นนะครับ จะมี cutscene service ต่างๆ มากมายนะครับสำหรับเกมนี้นะ ฉากค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู gameplay นะครับว่าเป็นยังไงเนาะ มานะครับ นะครับ เริ่มจากการจัดตัวละครก่อนนะครับ ต้องบอกเลยนะว่าลงตัวละครได้ทั้งหมดอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ อยู่ตรงซ้ายมือข้างล่างนะ นี่นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีสังกัดนะครับ แล้วก็มีสีด้วยนั่นเองนะ ก็จะเห็นเนี่ยนะครับ แต่ละสีเนี่ยก็จะมีสังกัดหรือว่าสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันนะเขาเรียกว่าเหมือนสังกัดนะครับ แล้วก็เป็นธาตุด้วยนะครับ แตกต่างกันด้วยนะ พร้อมกับเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้นะจะเห็นว่ามีแต่ละสายด้วยนะ ก็อย่างนี้ก็จะเป็นสายแท้งเนาะโล่นะครับ อันนี้สายธนู ranger นะครับ ระยะไกลนะครับ ก็จะมีพวกดาบสายตีใกล้นะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็นะครับเกมนี้เราสามารถที่จะมี buff ด้วยนะ เกมนี้นะครับมี buff ด้วยนะครับนี่ buff จะอยู่ที่2นะครับ อันที่2ตรงนี้นะ นะครับ จะมี2อันนะครับ ช่องแรกเนี่ยจะเป็น buff นะครับ buff เป็นตารางนะ ถ้าเกิด ตัวละครนะครับอยู่ในช่องตารางที่กำหนดนะครับที่ เป็นสีเหลืองๆเนี่ยก็จะได้ buff พวกข้างหน้านี้นะครับ อันนี้ผมน่าจะ buff ATK มั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนอันที่2นะ อันที่2หรือว่าอันขวามือเนี่ยจะเป็น skill นะครับ skill ช่วยเหลือนะครับผมเมื่อเราเล่นไปเนี่ยพอเกจ skill เต็มเนี่ย เราสามารถกดได้หรือว่าเล่น auto ก็มันจะใช้เราอัตโนมัตินะครับก็แต่ละอันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับเลือกได้เนาะซึ่ง skill ตรงเนี้ยนะครับมันจะไปอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะ นะครับผมแล้วก็การแพ้ธาตุด้วยนะก็จะบอกเห็นไหม ตอนนี้ก็เหมือนไฟชนะลมนะครับลมชนะน้ำน้ำชนะไฟอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แสงมืดนะครับ แพ้ทางกัน ต่อมานะก็จะเป็นในเรื่องของการเอาเผ่าหรือว่าเอาสีเนี่ย ที่เหมือนกันลงนะครับถ้าเกิด มีเท่ากับตรงเงื่อนไขนะครับก็จะได้รับ buff พวกนี้นะครับอย่างเช่นมีสีเดียวกัน2ตัวในทีมนะครับจะได้รับ buff นี้นะครับอะไรประมาณนั้น นะครับเดี๋ยวเรามาลองดู gameplay นะครับว่าเป็นยังไงเนาะ มานะครับ ก็เกมเนี้ยนะครับมีการปิด cutscene ด้วยนะ นะครับแล้วผมเปิด auto อ่ะนี่นะครับ นี่ไหมข้างล่างเนี่ยเปิด auto ได้นะครับปิด cutscene skill ได้นะครับแล้วก็ เล่นความเร็วของแอนิเมชันได้เช่นกันนะครับแล้วก็ขวามือล่างเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็น skill support นะครับที่เราเลือกไว้อันนี้ก็จะเป็น damage ระเบิดไปประมาณนั้นนะครับกด auto ได้เลยนะแล้วก็มีปรับมุมกล้องด้วยอันนี้นะ อันนี้จะเป็นแอนิเมชันนะครับ skill ของเขานะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแจกนะถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะครับ damage แรงนะครับตี
打ち砕
พวก cri นะครับ
戦場では
ถ้าเกิดเราไม่ชอบนะครับแอนิเมชันสามารถปิดได้นะ
これが戦争だ。
เนี่ยปิดตรงนี้ไปเลยนะปุ๊บก็จะไม่มีแล้วมุมกล้องก็ปรับได้นะครับ
この一撃で
ปรับได้เลยนะครับชอบแบบไหน นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีหรือว่า ในการต่อสู้ได้นั่นเองเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ปัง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 
私の力で未来を切り開きます。
ประมาณนี้ครับ หลังจากต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลนะครับก็จะมีทั้งเงินนะครับ EXP นะครับแล้วก็ เจ้าตัวชิปตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้ในการเลื่อนขั้น เลเวล skill ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเกมนี้นะครับยังมีระบบ AFK นะครับหรือว่าเป็นการ เหมือนคล้ายๆแบบฟาร์มไว้ให้เรานะครับเราสามารถ มากดรับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีกวาดล้างตรงนี้ด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ประมาณนั้นนะก็ถ้าเกิดจะกวาดล้างอีกต้องใช้เพชรละนะครับผมตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของทรัพยากรเราได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ เราไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปกดไอ้นี่เลยนะ เข้าสู่หน้าตัวละครนะครับ ตรงซ้ายมือบนเห็นไหม จะมีปุ่มนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาอัปเกรดตัวละครอะไรได้เลยนะครับ ก็ไหนๆพูดถึงการอัปเกรดตัวละครมาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นอัพเลเวลเนาะ เห็นไหมปึ๊บนะครับ อัพไปนะ ก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับหลังๆนะครับ ปึ๊บเลเวล30 แล้วนะครับ ทุก 10เลเวลเนี่ยเราจะใช้ชิปตัวนี้นะ ก็ชิปตัวนี้ที่เราได้จากการลง story เนาะก็กดมาข้ามขั้นได้เพื่อที่จะอัพเลเวลต่อได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีระบบอาวุธด้วยนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้นะที่ผมเล่นเนี่ยยังไม่ปลดด่านของดันอาวุธนะ ไม่รู้ว่าต้องผ่านไปถึงไหนนะครับผม อันที่ 2 จะเป็น skill นะครับ skill สามารถอัพได้นะครับ ถ้าเกิดตรงเงื่อนไขนะครับ ว่าเราต้องอัพเลเวลเท่าไหร่นะครับ ถึงจะปลดกุญแจนะครับ ก็ในการอัพเลเวล skill เนี่ยจะใช้หินม่วงข้างบนนี้นะ นะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าหาตรงไหนนะครับผมประมาณนั้น เห็นไหมน้องเราก็ใส่อาวุธให้น้องหน่อยนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับที่มีการส่วนตรงเนี้ยต้องผ่าน 4-14 ต้องบอกเลยว่า กว่าจะผ่านแต่ละบทเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าบทหนึ่งเนี่ยก็ล่อไป น่าจะสัก1-20 กว่าแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกาชาในการ reroll นะครับเพื่อนๆใน การหมุนครั้งแรกเนี่ยนะครับผมก็จะผ่าน1-2นะครับ ซึ่งตัวที่ผมได้มาก็จะเป็นตัวน้องแดงนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ส่วนนะครับ reroll นะครับ ไม่จำกัดนะครับ ก็ผมจะ ได้รีตอนจบด่าน1นะครับ หรือว่าด่านบท1นะครับ ประมาณ1-20 กว่านะครับ แล้วเราจะไปด่าน2เนี่ยนะครับ ก็จะปลดในเรื่องของการ reroll นะครับ รีไม่จำกัดเลยนะครับ ก็ทุกครั้งที่หมุนเนี่ยจะการันตีตัว SSR 1 ตัวนะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาตัวละครไหนกันนะครับผม
スティングス・レイリアル。
เอาละครับผมเล่นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะ ถ้าเกิดเราเล่นมาไกลพอสมควรเนี่ยนะครับ จะมีระบบของ dungeon ด้วยก็คือขวามือล่างนะครับตรงนี้นะ ข้างบนเนี่ยนะครับจะเป็น dungeon หรือว่าเป็นหอคอยต่ายนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บของรางวัลต่างๆนะครับ เหมือนเกมทั่วๆไปเลยนะครับสำหรับ หอคอยที่ไว้ต่ายเพื่อเอาทรัพยากรมาอัพตัวละครนะครับ แล้วอันที่2เนี่ยนะครับจะเป็นการฟาร์มนะครับ เราจะได้ในส่วนของหินนะครับ ผมที่ เอาไว้ใช้ในการแลกร้านค้านะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของ การอัพเลเวล skill ด้วยใช่นะครับผมประมาณนั้นนี่ เห็นไหมตรงร้านค้านะครับ หินนี้นะครับเอาไว้แลกของในร้านค้าดันตรงนี้นะ ลักษณะมันจะคล้ายๆกันนะแต่หิน up skill เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผม นอกจากนี้นะครับเกมนี้มี Battle Pass ด้วยนะครับก็มีทุกเกมแหละนะครับผมBattle Pass อยู่ตรงไหนผมก็ลืมละตรงนี้นะครับ เป็นตั๋วทองนี้นะครับ นี่นะครับ Battle Pass ก็ จะได้ของมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม นี่มีหลายแบบเลยนะ นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มีระบบพวก อันนี้คือแบบกิจกรรม7วันนะครับก็จะได้ในส่วนของเศษตัวละครนะครับที่แจกเลยคือตัวน้องคนนี้นะที่แบบตีแรงๆนะครับผมตัวนี้ก็ดีนะถ้าทำกิจกรรมครบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำน้องได้สัก เรื่องแรงได้นะครับประมาณนั้นนะครับผม อันนี้เป็นเติมนะครับเติมเงินครั้งแรกนะครับผมมีในส่วนของเหมือนการพูดคุยแบบ Instagram ด้วยนะครับตรงนี้ได้ไหมซ้ายมือนะครับ ปึ๊บเข้ามานะครับมันจะเปลี่ยนรูปนะครับเป็น ครึ่งจอนั่นเองนะครับ <laughs> เป็นประมาณนี้แล้วครับเราสามารถพูดคุยกับน้องๆได้นะครับส่งของขวัญให้ก็ได้เช่นกันนะครับผมก็จะได้แต้มค่าสนิทด้วยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ นะครับผม นอกจากนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะกาชานะครับมาดูกาชากันกาชาเนี่ยนะครับเกมเขาแจกเพชรแล้วก็ของต่างๆที่จดหมายด้วยซึ่งผมยังไม่ได้รับเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับผม รับทั้งหมดนะแล้วก็แจกเศษตัวละครมาด้วยนะครับก็เป็นตัวนี้เนาะ ที่เขาแจกให้เราแล้วด้วยตัวหนึ่งไหมใช่ไหมเฮ้ยคนละตัวนี่หว่าอันนี้สาย Ranger นะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันนะแล้วก็ต้องบอกเลยถ้าเกิดจะเข้ากิลนะครับเกมนี้มีเหมือนกันแต่ว่าต้องผ่าน 2-20 นะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะครับใกล้จะถึงแล้วล่ะเดี๋ยวอีกน่าจะเหลืออีกสัก10ด่านได้มั้งนะครับแล้วก็ตรงนี้ยังไม่รู้นะว่าคืออะไรอาจจะเป็นด่านฟาร์มหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดเป็นด่านฟาร์มอาวุธนี่ค่อนข้างไกลนะเอาจริงนะครับผม นะครับก็ เดี๋ยวเรานะครับผมอันนี้เป็นร้านค้าเนาะที่ กิจกรรมต่างๆนะครับดันต่างๆที่มาแลกได้แล้วก็ใช้เงินแลกได้ประมาณนั้น นะครับผมมาเปิดกาชากันดีกว่านะครับเพื่อนก็ตอนนี้มีกาชาอยู่โห ต้องบอกว่า หลายกาชาเหมือนกัน นะครับอันนี้น่าจะเป็นกาชาแต้มอะไรสักอย่างนะครับอ๋อน่าจะเป็นกิจกรรมมั้ง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้เนาะ อาจจะเป็นกิจกรรมในส่วนของข้างล่างนี้นะครับ 2-17 นะครับ มาขอเปิดกาชาหน่อยละกันนะครับผมก็เปิดเริ่มต้นด้วยที่ใช้ใบเขียวก่อนละกันนะ10ใบนะครับ นะครับแล้วใบเขียวตรงนี้นะครับเราหาได้จากตรงนี้นะ ก็คือนี่เลยอันที่3นะตรงนี้ปึ๊บนะครับอยู่อันที่2บนนี่ นะครับเข้ามา อันนี้ไม่มีนะครับน่าจะแล้วแต่อันมั้ง นะครับ แล้วแต่อันเนาะบางอันก็มีนะผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนแต่อยู่ในโหมดนี้แหละนะครับผมหาไม่เจอแล้วนะครับเพราะว่าผมได้จากในโหมดตรงนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าอยู่ช่องไหนนั่นเองนะ นะครับมาไปกาชาดีกว่านะครับผม เริ่มที่10ใบนะครับก็ เรทว่ายังไงเฮ้ยเลือกได้เหรอ เลือกได้ด้วยเหรอว่าตัวไหน นี่ก็ดีเลยนะครับสามารถเลือกได้ด้วยว่า อยากได้ตัวไหนนะครับผมซึ่งผมขอเป็นตัวละครที่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ย เลือกยากเหมือนกันนะครับอ่ะ สาย ranger หน่อยแล้วกันเนาะ สีแดงเนี่ยเรามีสายตีระยะใกล้เนี่ยค่อนข้างเยอะแหละ บอกเลยนะ อ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนมันเก่งบ้างนะ ตัวนี้เลือกแท้งได้นะ แท้งเรามีแล้วนะครับสำหรับสีฟ้าเนี่ยนะครับ อันนี้ตัวแจกนะ ranger นะครับเราได้ไปแล้วนะครับ สีฟ้าเนี่ยขอตัวตีระยะใกล้หน่อยแล้วกันนะแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนมันเก่งบ้างนะครับ นะครับ ก็ ตัวนี้มาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ประมาณนั้นนะครับ ก็ส่วน ลมนะครับลม ตัวนี้นะครับผมแทงเพราะว่าเราไม่มีแทงลมเลยใช่ไหม นะครับเฮ้ยนี้โรลิใส่โรลิไปหน่อยแล้วกันนะ ไม่แน่ใจนะว่ามีตัวไหนเก่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดด้วยนะครับตีระยะใกล้ไป ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาละครับเปิดเลย10หมุนนะครับ ต้องบอกเลยว่า ฉากเปิดของเกมนี้โหมันสุดยอดจัดนะ อ่ะลุงนะน่าจะการันตีปะ ไม่แน่ใจนะครับ ปากดหนึ่งที มาจังหวะเต้นมา ไม่มีจังหวะเต้น
ご指示ください。
skip เลยนะ อ้าวมาแล้วครับเต้น เปิ้งเปิ้ง <laughs> มาแล้วครับเต้นละ <laughs> ถ้าได้สีเขียวก็ดีหน่อยโอ้ในนี้น่าจะสีแดงเนาะ เฮ้ย
秋岡一般学校に通っている英子です。
สีฟ้าเหรอ
この学校は初めて。
ถ้าสีเขียวเราไปลง บอสลมได้ดีนะ ครับ ตอนนี้ก็เป็นสาย damage เนาะ ranger เหรอโอ้ระยะไกลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเปิดกาชาตู้ไหนดีนะครับตู้นี้แล้วกันเนาะ ผมว่าเปิดตัวนี้ดีกว่าตัวนี้น้องน่ารักดีนะครับ ส่องหน่อยเราส่องหน่อยสีแดงด้วยเหรอสีแดงเลยอะ สีแดงเยอะจังนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ rate ก็ 1.6 นะครับปุ๊ rate เยอะจังเพราะว่าตัวอื่นเนี่ย 0.05 เองนะ ไปครับ เปิดได้2รอบนะครับหรือว่า20 ครั้งแหละ Let's go อ๋อ มันไม่รู้ไงถ้าเมื่อกี้ตรงนี้ลุงก็ โอกาส skip เลยนะครับ ไป ยังไง โอเคอุ้ยมาครับผม SSR 1ตัวนะครับ ปึ้ง skip ตรง rate ไหม <laughs> เฮ้ยสีฟ้าน่าจะตรงเนาะ เลมัสโอเค สวยงามนะครับ
私がサポートいたします。
เฮ้ยหลุด rate <laughs> หลุด rate เหรอ เฮ้ย2ตัวเหรอ เดี๋ยวนะ2ตัวเหรอ เอ้า2ตัว หลุด rate ด้วยนะ <laughs> โอเคแต่ก็ยังดีได้2ตัววิ่งได้แท้งลมด้วย ครับผม นะก็ประมาณนี้นะแล้วก็ ลืมไปนะครับถ้าเกิดตัวละครซ้ำเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเพิ่มแรงได้นะครับก็เหมือนตัวนี้เนาะตัวนี้ SR ก็เป็น SR 1นะครับ นี่นะครับซ้ายล่างนะตรงนี้นะปึ๊บนี่เข้ามาแรกตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราสามารถเนี่ยที่จะ เขาเรียกไงรวมได้นะครับหรือว่า เลื่อนขั้นอะไรประมาณนี้ไหม กดตรงนี้ก็ได้นะ มันก็จะเลื่อนให้นะครับเลื่อนขั้นให้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความสัมพันธ์นะครับ ก็จะได้พวกเพชรด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะบวกพวกค่าพลังด้วยนะครับผม นะครับแล้วสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเกมนี้ มีเปลี่ยน background หลังนะครับแบบเบิ่มๆคือลือนะครับก็ตรงนี้นะ เป็นลูกสองวนกลับตรงนี้นะ กดมานะครับเลือกเลยนะครับชอบแบบไหนนะครับ อาจจะมีภาพติด rate ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันบึ้มจัดนะอย่างรูปรถก็ได้นะ มา <laughs> ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกมใหม่นะครับทางค่ายของcom2us นะครับ Starseed Asnia Trigger นะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะโหลดมาลองเล่นก่อนที่จะเข้า Global นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description กันเลยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ